วันนี้ผมพาทุกคนมาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อณรงค์นะครับ วัดมะเกลือ หรือว่าพระครูมงคล วุฒิคุณนะครับ วัดมงคลวรารามนะครับ อยู่เขตบางขุนเทียนจอมทองกรุงเทพนะทุกคน ซึ่งถือว่าท่านเป็นพระเกจิที่เลื่องชื่อในด้านคงกระพันในแถบพื้นที่ฝั่งธนบุรีนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดมงคลวรารามนะครับ หรือว่าวัดมะเกลือนะครับ วันนี้พาทุกคนมางานวัดนะครับ งานวัดก็มีตั้งแต่วันที่ 1 ถึงที่ 7 นะครับ 2567 นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะครับ แล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ วัดมงคลวราราม หรือว่าวัดมะเกลือนะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนสักนิดนึงเข้าไปทำบุญในพระอุโบสถถูกต้องกราบไหว้องค์หลวงพ่อมงคลรัตน์และก็ขออภัยหลวงพี่ที่อยู่ในโบสถ์ครับเสียงเราอาจจะไปรบกวนครับผมอย่าเพิ่งด่าพวกเรา ถ้าด่าแล้ว
ขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการวัดทุกท่านด้วยนะครับทางด้านหน้าพระอุโบสถมีดอกไม้ธูปเทียนร่วมกันทำบุญได้กับทางวัด
ถูกต้อง
ตอนนี้ระหว่างทำความแสดงท่านดูแลบุตรหลานท่านด้วยอาจจะมีการจุดพลุนะครับ
ด้านซ้ายมือขยับหน่อยครับตรง
ถอยหลังนิดนึง
ตรงที่คุณบอลบอกนะขยับ พระป่าลอยฟ้ายังติดได้นะครับ
ครับ
วันนี้วันแรก เราต้องติดให้เยอะๆนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วย
เพื่อที่พระป่าลอยฟ้าเราจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม วันนี้ก็เป็นวันแรกของงาน
วันนี้วันแรกโดยใช้ชื่อการต่อ
วันนี้นักเทศน์กรของหลวงพ่ออารมณ์
วันนี้ขอบคุณคุณพระด้วยดูแลทางด้านพิธีกรตลอด
ครับ พญามังกรทอง มาแล้วจ้า
โอ้โห
ปีนี้เป็นปีมังกรทองมาเลยครับ เฮงเฮงรวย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 โอ้โหนานๆจะเห็นสักที
เทพแห่งพญามังกรจอมมารตาหลอกล่อขณะที่อยู่ในถ้ำถ้าเทพแห่งนาจานั้นก็หลอกล่อขโมยลูกแก้วมา
ครับผม
นี่นะครับสร้างความเดือดร้อนแล้ว
ว่านาจาไม่ไหวเลยขี้ขโมย ขอบพระคุณด้วยท่านที่ผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ครับผม
40,000กว่าคนแล้ว รักสิงโตรักเสียงกอ
แล้ว บอกเขาด้วยว่าหันมาทางนี้นิดนึงเขาจะได้รู้ว่าเราอยู่สามคน
ไม่ต้องวิ่งน้องไม่ต้องวิ่งเข้าไปใกล้คนมากนะครับผมไม่ต้องวิ่งเข้าไปใกล้คนมากนะครับ
ไล่แต่สิงโตมังกร โอ้โห
ไม่ไล่พิธีกรบ้างเลย ไม่ต้องไล่เดี๋ยวเจ้าหนี้มาทวง ไม่ต้องไล่ผมเดี๋ยวเจ้าหนี้มาตามผม
กำลังลุ้นละครอยู่
ขอบพระคุณรักสิงโตและเสียงกอครับผม
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้มาร่วมงานบุญที่
วัด
วัดมงคลวรารามหรือวัดมะเกลือ
ขอบคุณน้องเบนด้วย
มีกี่วันบอกด้วยมีกี่วัน
วันที่1ถึงวันที่7 เมษายน
ครับ
มีการแสดงทุกๆค่ำคืน
ครับผม
งานก็จะมีถึงวันที่ 1ถึงที่ 7นะครับ
เป็นค่ำคืนแรกของงาน
วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับ
นะครับ ครับผม วันนี้โดยการนำของหัวหน้าเป้นะครับพี่กึ่งพี่บอล นะครับ
คารวะ
พี่แม็กซ์นะครับ และทีมงานวัดมะเกลือทุกท่านขอบคุณไปยังทุกรางวัลที่มอบให้ด้วย
ขอบคุณคุณพี่สุมนแสงรัตนประตู
ขอบคุณพี่ขวัญจอมทอง
ครับ
นะครับขอบคุณทุกท่านครับแล้วก็เจ้าว่า
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคล ของทางวัดมะเกลือนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนรงค์นะครับ งานวัดมะเกลือหรือว่าวัดมงคลวรารามนะครับ ก็ เริ่มวันที่1ถึงวันที่7นะครับ ปีนี้พร้อมกันกับ วัดกำแพงเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เหรียญนี้นะครับราคา300นะครับแล้วก็มี700นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนรงค์นะครับนี่ มี300 700แล้วแต่เนื้อนะครับ นี่ครับเหรียญ พิเศษนะครับ 4,999 นะครับ นี่มีพระกริ่งด้วยนะทุกคน โอ้พระกริ่งสวยด้วยนะ ราคาก็ไม่สูงมากนะครับนี่ หลวง พ่อศิวลีนี่ก็99นะครับ นี่มีเหรียญต่างๆนะทุกคน มาเที่ยวงานวัดก็มาเช่าวัตถุมงคล ของ หลวงพ่อนรงค์ด้วยนะครับ หลวงพ่อนรงค์วัดมะเกลือนะครับ หรือว่าวัดมงคลวรารามนะครับ เขตบางขุนเทียนจอมทองกรุงเทพนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นเกจิที่เลื่องชื่อในด้านคงกระพันในแถบพื้นที่ฝั่งธนบุรี หลวงพ่อนรงค์เป็นชาวอยุธยาเกิดปี 2429 ในสมัยเด็กบิดาได้ไปฝากอยู่กับหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของท่านนะครับ และก็ได้เรียนวิชาอยู่ถึง 6 ปีนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ทุกคนนี่ครับวัตถุมงคลภายในงานนะครับ ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ ราคาก็มีหลากหลายนะครับ แต่ก็ไม่ได้ราคาสูงมากมายนะครับ งานวัดก็มีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง วันที่ 7 นะครับ 7 วัน 7 คืนนะครับ นี่รูปหล่อเหมือนก็มีนะครับ เหรียญก็สวยนะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศภายในงานนะครับทุกคน
ก็เป็นพี่ทั้งสองเลย ขอให้โชคดีมีชัย
ที่ถูกต้อง
ส่วนมากมีอะไรไม่ค่อยบอกครับส่วนตะกรวดจะอะไรที่รู้ตลอด ก็น้องนั่งอีกคนหนึ่งครับเขาบอกว่า แต่ไม่ค่อยยากถ้ามันไม่ทิ้งเรา
นี่ครับก็เป็นหลวงพ่อนรงค์นะครับ เป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ
ถูกว่าสนใจเรื่องถูกว่า ทุกปีแล้วก็เดือนต้อง ขอบคุณครับระบบไฟแสงสีเสียงโอ้โหสุดยอดอลังการ ที่เรามาภาคสิงโตของที่เจ้าอยู่
นะครับทุกๆร้านเลยครับวันนี้เป็นวันแรกของพ่อค้าแม่ค้า
ทะลุเลย ร้านคุณแม่
เอาบอกให้มารอแล้วจ้า คุณแม่จ๋าบอกให้มารอแล้วจ้า
คุณแม่เตรียมอ่างเปาด้วย
คุณแม่จ๋า ผมบอกเลยจ้า อยากรับเป็นยังไง
ครับผม
ไม่ใช่แม่จ๋า
ทุกท่านดูนะจะมี ทางด้านการแสดง
ครับผมโอ้ยสวยงาม นี่เดี๋ยวคุณพ่อจะลงนะครับผม วันนี้ฝากเป็นแฟนมีกบด้วยนะครับผมหมอปลาที่ลงหัว หมอปลาเขาแดง
เจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขไปไหน เจ้ามามือเปล่าแล้วเจ้าจะอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าของเจ้ามานี่แหละครับ มาแต่ตัวก็ต้องไปแต่ตัว แต่เรื่องบุญสร้างกุศลที่เราทำจะนำให้เรามีความสุขในชีวิต ชีวิตของเรายังมีกำลังก็ต้องสร้างต้องทำเกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีเมตตาต่อกันและกัน
นี่ก็คือบรรยากาศงานวัดนะครับ วัดมงคลวรารามนะครับ หรือว่าวัดมะเกลือนะครับ ซึ่ง เกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในอดีตก็คือ หลวงพ่อนรงค์นะครับ ทุกคน หลวงพ่อนรงค์นะครับ เมื่อกี้ผมพาไปชมก็เป็นวัตถุมงคลของ หลวงพ่อนรงค์นะครับ บางทีผมอาจจะเรียกผิดนะครับ นี่ครับ งานก็จะมีวันที่1ถึงวันที่7นะครับ พร้อมกันกับวัดหลวงพ่อไปเลยนะครับ ปีนี้ นี่ครับ1ถึง7เมษายน 2567 นะครับ สำหรับใครที่ อยู่แถวนี้นะครับ อยู่แถวเขตจอมทองนะครับ ก็มาได้นะครับ ก็มี ชมการแสดงสิงโต สีทองภาพยนตร์ แล้วก็นักร้องวงดังประกวดร้องเพลงนะครับ1ถึง7เมษายน 2567 นะครับ มาเช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อนรงค์ได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ